มานี่เพื่อนๆบ้านฉันมีของกินเยอะ
หืม
หืม
อะไรเหรอเฮ้ยพิมพ์ปิดตู้เย็นทำไมอ่ะ
นี่ก็ในตู้ มันไม่มีอะไรเลยอะเพื่อนๆ
เฮ้ยเพื่อนๆเขาเจอเงินแล้ว
อุ้ยอะไรอุ้ยอะไร
หนึ่งบาท
อย่าบอกนะว่า พวกเราจะต้องใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหนึ่งวันโดยมีเงินแค่หนึ่งบาท เอ้ยสี่อ่ะครับลงเลย เอ้ยโอ้ยลงเพลงเลยเหรอ
เลยเหรอ
มา
ไม่สู้อ่ะเอ้ยเอาสู้สู้สู้ดีอ่ะนี่
นี่ เย้ ไม่ได้ คุณจะชนะคุณจะลง นี่นะสิบเลย
เด็กๆเล่นเกมกันอยู่เหรอคะ
ใช่ค่ะเล่นไพ่ค่ะ
นี่เด็กๆเดี๋ยวแม่จะไปธุระข้างนอกอ่ะอาจจะต้องกลับดึกเลยนะฉะนั้นเนี่ยเอออยู่กันเองเนี่ยได้ไหมอ่ะ
โอ้ยได้ค่ะแม่สบายชิวๆนี่หนูโตแล้วนะคะแม่หนูมีความรับผิดชอบค่ะ
อ่าอ่าอ่าก็ดีแล้วงั้นก็ดูแลตัวเองกันดีๆแล้วกันนะ
ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเรื่องอาหารการกินน่ะยังไงดีอ่ะ
โถแม่ค่ะพวกเราก็สั่งกันกินเองได้ค่ะใช่ไหมเพื่อน
เออใช่ครับก็กวางสั่งกันเป็นครับ
เออโอ้เก่งอ่ะโตแล้วสั่งกันเป็นอ่ะอ่ะแล้วตังค์อะต้องเอาตังค์ไว้ไหมอ่ะ
ๆโอ้ยแม่ค่ะลืมไปแล้วค่ะหนูมีบัญชีแล้วเพื่อนๆเขาก็มีบัญชีกันหมดแล้วค่ะ
อ๋อโอตกลงจะโอนใส่ใส่แอปใช่ไหมเอออ่ะก็ดีแล้วจะได้สบายใจงั้นแม่ไปแล้วนะคะ
ค่ะบ๊ายบาย ฉันชนะแล้วฉันได้เป็นคิง
โอ้
ไปเพื่อนๆเราไปดูหนังกันไหมห้องโฮม
เออได้
ไปเดี๋ยวไปรอคาราโอเกะด้วยนะ
โอเคไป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 
โอ้ยลุกขึ้นเร็วๆหน่อย
ไปไปเลย เจ็บคอเลยอ่ะนี่ครับวันหลังไม่อย่าร้องเลยนะร้องเพี้ยนมากโอ้ยแสบแก้วหูไปหมด
ฉันหิวแล้วว่ะ
อ๋อโอเคโอเคงั้นเพื่อนไปสั่งอาหารกันปะ แล้วเพื่อนจะสั่งอะไรมากินดีล่ะ
พิซซ่าไหม
ไม่เอาไก่ทอด
ไม่อ่ะฉันไม่อยากกินฟาสต์ฟู้ดแล้วว่าฉันอยากกินพวกพาสต้า
เฮ้ย แถวเนี้ยมีร้านพาสต้าอร่อยอร่อยขอบอกว่าเจ้าเนี้ยอร่อยมากเลยเอาไหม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 มามามาคนใครจะ
เอาครีมซอสเส้นสปาเกตตี้
โอเค
I เอาอืม white sauce กับ black อืมสปาเกตตี้
โอเคเส้นดำนะโอเคอ่ะตี้อะไรอ่ะ
เอาสปาเกตตี้ซอสแดงด้วย
เนื้อหรือหมู
เออหมู
โอเคได้เลยส่วนฉันจะเอาเพนเน่อบชีสแล้วกันนะร้านเนี้ยเขาให้เครื่องเยอะมากเลยนี่สั่ง
พิมเคยกินแล้วเหรอ
อืม
อร่อยปะ
อร่อยมาก
เยอะแบบนี้เลยใช่ไหมอ่ะ
อืมเดี๋ยวเรามาแบ่งกันก็ได้
โอ้
เฮ้ย เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
อะไรอะไรอ่ะ
เออคือฉันลืมไปนะเพื่อนๆว่าฉันสั่งของเจมินายเงินหมดไปแล้วอ่ะ
โอ้ย
อ๋อ งั้นครับครับนายมีเงินในบัญชีใช่ไหมโอนมาให้ฉันหน่อยเร็วๆ
จะบ้าเหรอพิม ฉันน่ะเติมเกมไปหมดแล้ว
นี่นี่คนน่ะมาฉันนี่
โอ้ยไม่อยากคุยกับพวกคนจน
นี่ตีนายมีเงินในบัญชีเท่าไหร่เนี่ย
โอ้ยมีเยอะหลายหมื่น เอามาขอเลขบัญชีขอเลขบัญชี
อ่ะสแกนเลยสแกน
เอาสแกนใช่ไหมแป๊บนึงนะ อ่ะทำไมมันขึ้นว่าโอนไม่สำเร็จอ่ะ
โอนไม่สำเร็จอะไรข้ออ้างหรือเปล่ามีเงินจริงหรือเปล่าตี้
อะไรจริงๆมันเออมันขึ้นว่าการสื่อสารขัดข้องอ่ะ สงสัยน่าจะใช้คนละธนาคารกันอ่ะ
อ่ะนี่ธนาคารเดียวกันดีงั้นเดี๋ยวเขาโอนให้ก็ได้
โอเคโอเคเดี๋ยว คิว อาร์ code เห็นไหมพวกนายสองคนอ่ะไม่มีใครได้เรื่องสักคนต้องให้ถึงมือปูจ๋า
พิม มันโอนไม่ได้อ่ะมันขึ้นว่าการสื่อสารขัดข้องอ่ะ
เฮ้ยหรือว่าแอปมันจะล่มมันเลยโอนอะไรไม่ได้เลย
งั้นฉันเปลี่ยน
อ่ะลอง
อ้าวไม่ได้อ่ะ
เออเพื่อนๆตอนนี้มันเข้าแอปธนาคารไม่ได้แล้วอ่ะ
จริงเหรอ
มันบอกแอปมาล่มอ่ะมันบอกว่า พนักงานกำลังแก้ไขระบบอ่ะ
โอ้ยอะไรกันเนี่ย
รออีกนานแน่เลย
อืม
โอ้ยเพื่อนๆครับหิวแล้วอ่ะ
โอ้ยครับนายจะมาโวยวายทำไมก็แอปมันล่มมาทำอะไรไม่ได้
เออจะ ไปดูที่ตู้เย็นพิมพ์ปะ ปกติตู้เย็นพิมพ์มีของกินเยอะอะ
เออใช่
เออนั่นดิโหยตี้นายก็ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ยมีประโยชน์ก็วันนี้แหละไปไปกันไปกัน มานี่เป็นเพื่อนบ้านฉันมีของกินเยอะ
อะไรเหรอเฮ้ยพิมพ์ปิดตู้เย็นทำไมอ่ะ
ก็ในตู้ มันไม่มีอะไรเลยอะเพื่อน
ไหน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  ไหนไหน เฮ้ย พิมพ์ปกติตู้เย็นเธอมีของกินเยอะไม่ใช่หรอ
เออ
ๆอ๋อ เมื่อวานแม่ฉันเพิ่งเคลียร์ตู้เย็นไปอ่ะเห็นบ่นว่ามีแต่ของเสียของเน่าของเสียก็เลยทิ้งไปหมดเลย
เฮ้ยพิม
เฮ้ยแล้วแบบนี้จะกินอะไร
เฮ้ยฉันเห็นอะไรบางอย่าง เฮ้ย อืมน่ากินนะกินได้กินได้เฮ้ยนี่ด้วย นี่กินได้ด้วยกินได้ด้วยเฮ้ยนี่ด้วย
เออน่าจะกินของพวกนี้ไงแบบพริกกับเกลือแล้วก็ซอสมะเขือเทศ
จำเลยจำเลยจำเลย
อะไรอ่ะจะทำอะไรอ่ะ
อืมเทให้หน่อย
ฮะเท
ใช่
เท
ได้ยิน
เท
จะกินเลยเหรอจะกินตรงนี้
จะกิน
อือ
ฮะ
อืม
อะไรเนี่ย
อืม
เฮ้ย
จะกินจริงเหรอคะ
ได้กินอะไรเนี่ยฮะ
นี่อะไรเหรอ อันนี้คือหน้าฟินหรืออีอันนี้คือหน้าฟินเหรอ
ฟิน
ฟินอะไรอ่ะ
เฮ้ยพิมบ้านเธอต้องมีมาม่าติดตู้ไว้แน่ๆเลย
ใช่ไปดู
โอ้ฉลาดมากไปไปดูกัน
หิวแล้ว
ไหนดูสิ เป็นไปได้ไงเพื่อนไม่มีมาม่าเลยเฮ้ยเพื่อนๆยังมีอีกตู้หนึ่ง นี่ไง เฮ้ยเจอคุกกี้ เฮ้ยนี่นิสัยไม่ดีเลย
อืมทำไมคุกกี้ของเธอมัน แข็งอย่างเงี้ย
เออตีตีคือมันไม่ใช่คุกกี้อ่ะ
เฮ้ยมาจิ้มฟัน นี่เธอมาจิ้มฟันใส่กล่องคุกกี้ทำไมอ่ะ
โอ๊ยไม่รู้นี่แล้วทำไมนายตะกะกินไม่ดูก่อนขนาดนี้แล้วโอ้ยเกือบโดนไม้จิ้มปากแล้ว
พิมฉันเจอสาหร่ายในเธอตู้เย็นน่ะกินได้ปะ
เออถ้าเจอก็กินไปเลย
โอเค อืม
เฮ้ยเดี๋ยว มาริโมฉันนายจะบ้าเหรอนายจะไปกินมาริโมฉันได้ยังไงไม่เป็นไรนะอืมมาริโมเขาต้องแช่ตู้เย็นไว้ไม่รู้เรื่องเลยครับ
มามามิโม
มา
มาริโม
อีแบบ
บ้านใครเนี่ยไม่มีของกินเลยขนาดมาม่ายังไม่มีเลย
พิมฉันหิวมากเลยอาจจะกินอะไรดีอ่ะ
เฮ้ยฉันคิดออกแล้วเพื่อนๆถ้าเกิดว่าบ้านฉันไม่มีของกินแล้วเราจ่ายโอนเงินไม่ได้เราก็แค่กดจ่ายแบบเงินสดดิ
เออด้วย
มาเพื่อนๆเอาเงินสดมารวมกันเลยมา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 เอามาวาง ครับเอาเงินสดมาวางดิ
เธอคิดยังไงว่าฉันจะมีเงินสดจะไม่มีเงินเพราะฉันเอาเงินไปเติมเกมหมดแล้ว
ตี้เสียตี้เสียตี้เอาเงินมาวางเลย
เขาไม่เคยพกกระเป๋าตังค์มาบ้านเธอไม่ต้องใช้ตังค์เลย
ไอ้พวกผู้ชายไม่ได้เรื่อง ความหวังสุดท้ายปูจ๋าป้าจู
ฉันมีกระเป๋าตังค์
รอดเลยหาเงินเลยแต่แน่แน่แน่เอ้ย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 
เฮ้ยเพื่อนเขาเจอเงินแล้ว
อุ้ย
หนึ่งบาท
ฮะ
ปูจ๋าทั้งกระเป๋าตังค์เธอมีตังค์อยู่บาทเดียวเนี่ยนะ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันขอดูดูหน่อยในกระเป๋าเธอมีอะไรเห็นสะพายทั้งวันเลยเนี่ย
เออใช่
ลิปสติก แป้ง
เฮ้ย
กระจก
เฮ้ย
ยาดม
เฮ้ย
นี่ฉันมาบ้านเธออ่ะฉันก็ไม่ต้องใช้ตังค์ปะฉันจะเอามาทำไมล่ะ เออแล้วนี่บ้านเธอก็ต้องมีเงินเก็บบ้างดิไปดูไหม
เออป้าไปดูกัน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อน
ๆ
อืมอะไร
คือ ฉันไม่เคยพกเงินสดเลยอ่ะปกติอ่ะก็ใช้แต่โอนอย่างเดียวเลยอ่ะฉันไม่มีเงินสดหรอก
เออแต่มันก็ต้องมีแบบซองแตะเอียอะไรแบบนี้ไม่มีเลยเหรอ
เออคือแต่แอร์บ้านฉันอ่ะครอบครัวฉันใช้โอนเอาอ่ะ
ใช้โอน
เฮ้ยโอน
อืมก็วันตรุษจีนใช่ไหมทุกคนก็จะเขียนชื่อแล้วก็โอนแล้วก็แนบสลิปแนบสลิปแนบสลิปกันเต็มลายไปหมดเลย
โอ้โห
พวกนี้ไม่ฉลาดเลย
เฮ้ยนี่นายว่าฉันโง่เหรอ
นี่นายมีแผนอะไรเหรอ
ม
หืม
ี
ฮะ
ถ้าห้องพิมพ์อ่ะไม่มีเงินแต่ถ้าห้องแม่พิมพ์อ่ะมี
อืม
<laughs> เราก็จะไปปล้น
เฮ้ยครับ
เออพิมพ์ไม่ได้ปล้นแค่ยืม
อ๋อเหรออืมแม่จ๋าหนูขอยืมหน่อยนะจ๊ะไปงั้นเราลุยไปหากันเลยไปไปกันไปกันเอาเงินหนึ่งบาทไปด้วย
อุ๊ยเฮ้ยพิมพ์แม่เธอเอาเงินไปไว้ไหนอ่ะ
อืมรู้บ้างไหมอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแหละเธอเธอลองหาดูแล้วกันช่วยช่วยกันหา
โอ้
มามามา
ย What the hell
โอ้ยมีแต่ตุ๊กตาเสื้อผ้าอะไรเนี่ย
อยู่อาจจะอยู่บนนี้ก็ได้นะ
ไม่น่ามี
ไม่อยู่เหรอคนบ้าเลยจะเอาเงินไว้บนนั้นเล่า
อยู่ในกล่องทิชชู่หรือเปล่า
ดูดิในใต้นี้จะมีไหมเฮ้ยฉันเจอแล้ว
ไหน
อะไรอ่ะ
นี่
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เราสามารถไปขายได้แล้วก็เราสามารถกินของอาหารได้
โอ้ยครับนายจะไปขายในไหนในเว็บอะไรแล้วมันจะเอาเงินมาทันกินวันนี้ไหมเล่าตอนนี้ไหนบอกหิวอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไหวปะเนี่ย
โอ้ย หรือว่าจะแอบไว้ในทิชชู่
เฮ้ยพิมพ์เจอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ทอง
ทองเฮ้ยเราสามารถเอาทองไปซื้อหมูปิ้งก็ได้นะ
เออใช่หมูปิ้งมาแล้วสิบบาทก็ใช้ทองสิบบาทไปซื้อ
อืม ใช
เออ่ บ้าใช่เหรอครับโอ้ย
โอ้ยอุ้ยนี่คนคนตัวก่อนคนตัวก่อนแอบออกกลับบ้านไหมเนี่ยไม่มีไม่มีไม่มี
อ่า ไม่มีไม่มี
โอ้ยนี่ทำไมแม่ฉันไม่เก็บเงินไว้ในบ้านบ้างเลยอะเก็บแต่ทองเนี่ยไม่มีค่าเลย
เฮ้ย
เฮ้ย เห็นว่าไม่มีค่าในตอนนี้ก็เราไปทำอะไรไม่ได้ไง อย่าบอกนะว่า พวกเราจะต้องใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหนึ่งวันโดยมีเงินแค่หนึ่งบาท
อืมมีอะไรกินกับครับไหม
แหวะไม่ไหวอะครับ
เออไม่ไหวอ่ะ
เออใช่ใครไปกินลง
เออนายกินไปคนเดียวเหอะ
ใครอยากกินไปก่อนเลย
เฮ้ยเพื่อนๆเขาคิดแผนออกแล้ว
อืมอะไรหรอ
ฮะ
คือเราสั่งแก๊ปชำระเงินสดมาใช่ไหม
อืม
อืม
แล้วก็พอแก๊ปเข้ามาถึงเนี่ยก็บอกเขาว่าเออค่อยมาเก็บเงินทีหลังและจังหวะนั่นแหละให้ครับวิ่งเข้าไปขโมยของกลับมากินเลย
อืม หืม โอ้
โอ้
ย
ยไป
นายจะบ้าเหรอนั่นเป็นโจรแล้ว
โอ้
ก็เขาหิวอ่ะ
บ้านเนี้ยตั้งใหญ่โตแต่ปลูกต้นอะไรก็ไม่รู้อ่ะถ้าปลูกผักผลไม้ก็เอามาเก็บกินได้อ่ะ
ผัก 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 <gasps> เฮ้ยมี
ฮะมีเหรอพิมพ์
เย้จะได้ กินผัดผักแล้วแล้วพิมพ์ปลูกที่ไหนอ่ะ พิมพ์เนี่ยเหรอผักสวนครัวเธออ่ะ
อืมฉันคิดว่าใช่นะ
ฮะ คิดว่าใช่เหรอ
เฮ้ยพิมพ์ถ้าเกิดกินไปแล้วตายขึ้นมา
ถ้าตายก็แค่ไปวัดไงครับง่ายจะตายแต่ฉันจองวัดไว้ให้ไหม
เออพิมพ์มันจะมีสารเคมีหรือเปล่าอ่ะ
อืม
ฉันว่าน่าจะอาจจะมีก็ได้นะไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย
ทำไมหรอ
ครับกินเข้าไปได้ไงอ่ะก็พิมพ์บอกว่ามีสารเคมีไม่ได้ยินหรอ
อืมเอางี้แล้วกันไหนๆครับก็กินแล้วอ่ะเรารอดูแล้วกันว่าครับอ่ะกินแล้วตายไหมถ้าเกิดกินแล้วไม่ตายอ่ะเราก็เก็บไปกินได้
อืม
เฮ้ยเฮ้ยนั่นไงต้องโดนยาฆ่าแมลงแน่ๆเลย
เออใช่
อย่าตายนะ
ไม่เป็นไรกินได้
โอ้ย
ไม่มีสารเคมี
งั้นพวกเราลุยเก็บเลยเก็บเลยนี่เลือกอันสวยๆนะ นี่เก็บแบบนี้
เก็บแบบไหนอ่ะ
เก็บ
เก็บแบบเด็ดขึ้นมาเลยนี่ไง
พิมพ์นี่จะทำเป็นปะเนี่ย
เป็นซีจะบอกให้ว่าฉันจะเซียน
พิมพ์อันนี้เขาเรียกว่าผักอะไรอ่ะ
อืมฉันเรียกว่าผักแว่นน่ะ
เออมันกินได้ไหมเนี่ย
น่าจะกินได้นะเพราะว่าป้าข้างบ้านอ่ะชอบมาขอเด็ดไปกินบ่อยๆน่าจะกินได้แหละ
แน่นะ
อืมมา
ใส่ใส่
ใส่จานปรุงก่อนใส่จานปรุงก่อน
โอเค
ปรุง
ฮะ
ปรุง ปรุง
เฮ้ย
น้ำมันใส่ในนี้เลย
มีใส่เกลือ
งั้นเขาเปิดงั้นเขาเปิดเตารอนะเปิดแก๊สรอ
ปรุงปรุงปรุงใส่น้ำปลาใส่น้ำปลา
ทำไมไม่ออกอ่ะ
มันต้องใส่
เฮ้ยไปพอแล้วใส่น้ำปลาแล้วเดี๋ยว
มันต้องเปิดแก๊สก่อนหรือใส่น้ำมันก่อนอ่ะ
ใส่น้ำมันก่อนเพื่อนใส่น้ำมัน
รอให้มันร้อนก่อน
ใส่น้ำมันเลย
ใส่น้ำมันเลย
เออแล้วใส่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 
ใส่เยอะพอ
ใส่พอ
พอแล้วเหรอ
อีกนิดนึง
ผักเยอะ
อีกนิดนึง
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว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 อ๋อพอแล้ว
ไม่ต้องคนทำไม
ไม่ให้มันทั่ว
เออก็ทำอย่างนั้น
กินสิจะไม้คนทำไมล่ะ
ร้อนแล้วใส่เลย
โอเคผัดผัด
ระวังน้ำมันกระเด็นล่ะ
ทำไมนายผัดแบบนั้นนายผัดเป็นไหมเนี่ย เห็นไหมนี่แม่ครัวแม่สีเรือนตัวจริง
ทำไมมันน้อยๆแปลกๆ
มา
อืมก็ใช้ได้อะ
อืมผัดไม่ปีเลย
เค็ม
ผัดไม่ปีเลย
ก็ใช้ได้
กินได้
ไม่เป็นหมอแสดงว่าคงไม่ทั่วหรือเปล่า
ทั้งเค็มทั้งมันเลยอ่ะ
อืม
แต่มันมันนะอืมมัน
อืมมันมาก
แหวะ
อืมอร่อย
เป็นเพราะพิมพ์คนเดียวเลยเนี่ยต้องมากินเลยแบบเนี้ย
โอ้ยมันโทษฉันทำไมไปทำมันล่มต่างหาก
ก็เธอไม่มีอาหารติดในตู้เย็นอ่ะ
โอ้ยนั่นแม่ฉันมาโทษฉันนั่นแหละ
เอ้าเด็กๆแม่กลับมาแล้ว
สวัสดีครับ
โอ้โหนี่ ผัดผักกินกันเอง
เหรอ ผักยังคาปากอยู่เลยแม่นึกว่าจะสั่งอะไรมากินกันซะอีกทำไมไม่สั่งอ่ะทำไมผัดผักอ่ะลูก อ๋อแม่รู้ละอยากจะแบบเป็นแม่สีเรือนผัดกับข้าวกันงี้ใช่ไหมเอ้าแล้วเอาผักมาจากไหนอะนะคะเด็กๆฮะซื้อมาเหรอ
อ๋อ เปล่าค่ะ คือว่าเก็บหน้าบ้านค่ะ
ฮะ เก็บหน้าบ้าน
อืม
อุ้ยเอ้ยผักแว่นนี่เก็บตรงนี้เหรอ
อืม
ใช่
ว้ายตายแล้วมันมีฟูราดานน่ะ
ฟูราดานคืออะไรคะ
คืออะไรอะคะ
คืออะไร
มันคือยาฆ่าแมลง ห้ามกินห้ามกิน